สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปเปิดไพ่อ่านดวงชะตาประจำเดือน กรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนา ราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่ราศีมีนได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายน คือชาวราศีมีนตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายดวงชะตานะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ วันนี้เลือกไพ่ Apostle of Destiny นะคะ มาเปิดให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวมีนค่ะ สวยงามนะคะไพ่สำรับนี้ขอบไพ่หลังไพ่สง่างาม เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ เปิดไพ่แบบ 12 ภพเรือนตามจักรราศีนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ใบแรกตัวตนได้ไพ่ Seven of Swords หรือว่า7ดาบค่ะ 7ดาบแปลว่าการอำพรางนะคะ แปลว่าการไม่เปิดเผยนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว ลึกลับไม่ค่อยแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองคิด เท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นไปเพราะว่า พระเสาร์เข้ามากุมลัคนา นะคะ และก็ ดาวประจำเรือน ดาวประจำเรือน วินาศเป็นเกษตราธิบดีวินาศก็เป็นสัญลักษณ์ของความเจ็ดดาบอำพรางอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวเองอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยความคิด ไม่ค่อยสื่อสารเรื่องราวภายในจิตใจ หรือไม่อยากแสดงออกถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญหน้านะคะ เรือนที่2แต่ว่าการเงินดีมากๆเลยนะคะ6ถ้วยคือสัญลักษณ์ของการได้รับความพึงพอใจนะคะ ดวงชะตาดึงดูดทรัพย์เข้ามาได้อย่างง่ายดายนะคะ มีโชคนะคะ มีทรัพย์เข้ามา ถึงแม้จะมีภาระรายจ่ายอะไร ยังไงความมั่นคงก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ การเงินจะดีนะคะ คุณอาจจะได้เงินมาแต่คุณรวยแบบเงียบๆ คุณอาจจะมีไอเดียความคิดอะไรที่คุณจะหาผลกำไรหารายได้ แต่คุณเก็บงำไว้ก่อน และจะลุยทำให้เต็มที่เพื่อความสำเร็จโดยที่ไม่ได้อยากจะสาธยายอธิบายให้ใครได้ยินอย่างนั้นก็ได้ค่ะนะคะ รวยเงียบๆ มีไอเดียบรรเจิด แล้วเก็บงำเพื่อที่จะทำไปก่อน แล้วค่อยแสดงออกให้ผู้อื่นเห็นยามที่ทุกอย่างเริ่มแบบอยู่ตัวมั่นคงแล้วนะคะ ใบที่ 3 ได้ไพ่7ถ้วยน่าจะใช่เลย คุณมีไอเดียความคิดมากมายนะคะ คุณมีเส้นทางในชีวิตมากมาย คุณมีแผนการในชีวิตมากมาย ที่จะเริ่มลงมือทำนะคะ ดาวประจำเรือนสหัชชะ ดาวพระศุกร์จะเป็นปทุมเกณฑ์ พระฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์ โอ้ยขนลุกขนพอง พระฤหัสบดีเป็น4ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์3อย่างนี้จากเจริญยิ่งยศแฮ ศุกร์อยู่ในเรือนที่3 อยู่ในเรือนสหัชชะ เป็นปทุมเกณฑ์โดดเด่นโด่งดัง พระฤหัสบดีเป็นปทุมเกณฑ์ในเรือนที่4 ได้ปทุมเกณฑ์2ดวง โดยเฉพาะถ้าดาวพระจันทร์มาเป็น โอ้โห จันทร์เป็น 11 ถ้าหากพระจันทร์เข้าสู่เรือนราศีมังกร เป็นที่เป็น 11 เป็นภพเรือนที่ 11 ของคุณ ปทุมเกณฑ์ 3 ดวง ได้เกณฑ์ปทุมเกณฑ์ที่แท้จริง ทรงพลังยิ่งใหญ่ คุณมีเกณฑ์ว่าจะ รุ่งเรือง ร่ำรวย ขออภัยค่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำกันนะคะ ดูสิคะ ชาวลัคนาราศีมีนน่าจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่สกัดดาวรุ่งคุณ แต่คุณจะรุ่งเรือง นะคะ ถ้าคุณแสดงออกอะไรมาก มักจะมีคนคอยแบบสกัดดาวรุ่งเตะตัดขา ขุดหลุมพราง หาเรื่องหาราว แซะ ดิสเครดิต นะคะ แต่ถ้าคุณเงียบๆแล้ว เซ็นสัญญาทำอะไรบางอย่าง ทำข้อตกลงอะไรบางสิ่ง และลุยงานไปก่อน แล้วความสำเร็จมันเฉิดฉายออกมา คุณจะโดดเด่นโด่งดังเป็นพลุแตกเลย มีสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองมากๆจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวมีนนะคะ จริงๆเลยนะคะ นั่นไง ไพ่ King of Swords ราชาถือดาบนะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าจะมีข่าวดีเรื่องบ้านรถ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตที่ทำให้ฐานะชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกด้าน บางท่านอาจจะมีงานใหญ่เข้ามา อาจจะได้เซ็นสัญญาเข้าทำงาน รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ทุนทรัพย์ในการเปิดธุรกิจบริหารจัดการธุรกิจอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าหากมีปัญหาอะไรอยู่จะแก้ได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็จะมีผู้อุปถัมภ์คอยอุปถัมภ์นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวอะไรแบบนี้ คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เข้าไปพบเจอหรือเกี่ยวข้องกับคนที่ดูมีอิทธิพลนะคะ 8 เหรียญในเรือนที่ 5 ค่ะ เรือนที่ 5 ของคุณ มีดาวพระเกตอยู่ แต่พระเกตจะอยู่จนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้ได้รับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ได้รับความสำเร็จ ได้รับความเจริญก้าวหน้านะคะ และก็จะมีผลระยะยาว ลุยเลยถ้าใครอยากทำอะไรในช่วงนี้แล้วตอนแรกมันอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์เท่าไหร่ก็บางท่านอาจจะเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีเลยนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ก็ไม่เป็นไรระยะยาวความเฟื่องฟูการพัฒนาจะมาอย่างแน่นอนนะคะ กระบวนการของการเจริญรุ่งเรืองจะมาอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะมีความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งที่ได้แสดงให้ผู้อื่นได้เห็นด้วยในช่วงนี้นะคะ เรือนที่ 6 ได้ไพ่ King of Cups ราชาถือถ้วยค่ะ ดาวพระอังคาร ดาวประจำเรือนสุภะ และดาวประจำเรือนการเงินของคุณเข้าสู่เรือนอริ แต่ได้พลังงานอนันต์ไปด้วยศักดิ์ศรี ถ้าคุณไม่ท้อถอย ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ย่อท้อต่อคนที่คอยเตะตัดขา การเมืองในที่ทำงาน เล่นพรรคเล่นพวกวิพากษ์วิจารณ์ คุณจะต้องได้ดี ยิ่งคุณเจออุปสรรคแล้วคุณไม่ยอมแพ้นะคะ ทำงานลุยเต็มที่เลยค่ะนะคะ จะมีคนมองเห็นให้เกียรติส่งเสริมอุปถัมภ์ดวงชะตาเมตตามหานิยม และได้ทรัพยากรมากมีอย่างแน่นอน คนที่จะสนับสนุนคุณก็ยืนยันที่จะสนับสนุนคุณ ลาภผลที่ คุณจะต้องได้ก็ต้องได้อยู่ดีนั่นแหละนะคะ King of Cup ค่ะ พูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะวางแผนระยะยาว ตัดสินใจลงหลักปักฐาน ตัดสินใจลงเอย ตัดสินใจชัดเจนในความสัมพันธ์ 6 ถ้วยออกมา มีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงปรงใจคบหาอย่างชัดเจนแน่นอนในความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่คนรักจะทุ่มเทให้มากขึ้น King of Cup ในเรื่องราวของความรักนะคะ ทีนี้มีไพ่ The Moon แต่อาจจะไม่ได้แบบรีบแบบออกสื่อ ดูสิคะ เหมือนกับว่า ด้วยเหตุที่ว่าคุณอาจจะเพิ่งมีประเด็นอะไรบางอย่างให้คนวิพากษ์วิจารณ์มาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ คุณจึงไม่อยากรีบออกสื่อเท่าไหร่ในช่วงนี้ นะคะ หรือคุณเคยคบหากับใคร ถ้าหากอวดสื่อมากๆก็มีเหตุอันเลิกราก็ได้ คุณอาจจะดูดวงมาแล้วว่าดวง มีเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคบหากันแล้วเปิดเผยมากๆ มักจะความสัมพันธ์ไม่แน่นอน คุณก็เลยเชื่อดวง <laughs> ซึ่งบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ไม่รู้ทำไมค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่รู้ทำไม แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะเพิ่งเลิกคบหากับใคร คนรักของคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า แล้วแฟนเก่ามักจะตามแบบตามตื้อ ตามราวีแซะอะไรแบบนี้ <laughs> สร้างประเด็นนั่นนี่นู่นประชดประชัน คุณกับคู่ของคุณก็เลยตกลงกันว่า ซึ่งอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ก็ได้นะคะว่าเราคบหากัน เราจะลงหลักปักฐาน เราจะผูกมัดมั่นคง แต่จะไม่ออกสื่อ บางท่านอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่แปลว่า อาจจะมีคนในสังคม อาจจะเป็นเคยเป็นเพื่อนในโซเชียลอะไรของคุณ ตามหัวเราะคุณอยู่ ตามแบบ สำรวจชีวิตของคุณ เพื่อที่จะเอาไป นินทาว่า อุ๊ย แบบคบกันอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ แล้วคุณก็เบื่อหน่ายกับการถูกนินทา คุณอาจจะเงียบอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีเหตุผลเสมอนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นเหตุผลไหนก็ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็มีไพ่ Page of Cup ขึ้นมาในเรือนที่ R8 นะคะ จะพูดถึงเรือนที่ 4 อะไร เรือนที่ 8 ค่ะ จะมีลาภผลเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะคะ Page of Cup คือลาภผล คือข่าวดี อุ๊ย ขออภัยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่แหละนะคะ ชาวมีนอาจ จะมีสภาวะที่ว่ามีอุปสรรคอะไรบางอย่าง <laughs> แต่ได้ดีแน่นอน ขนาดฟังคลิปก็มาสุดท้าย <laughs> แล้วก็มีอุปสรรคอีกนะคะ ในเสียงของเอฟนะคะ Page of Cup เด็กถือถ้วยคือข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีลาภผลมาจากต่างถิ่นแดนไกล นะคะ ข่าวดีที่มาจากโลกออนไลน์ รายได้ผลกำไรที่มาจากการลงทุนต่างๆนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์ คริปโต อะไรต่างๆ ที่เป็นกองทุนน้ำมันใดๆ กองทุนทองคำอย่างนั้นก็ได้นะคะ มีลาภผลให้น่าชื่นใจ บางท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งอาจจะได้รับแล้วก็ได้ แต่ถ้าหากไม่ได้รับในเรื่องของการลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็จะมาจาก การทำงาน แล้วการทำงานเสริมอะไรอาจจะได้ทรัพย์ได้โชคยิ่งกว่าการทำงานประจำก็ได้นะคะ เนี่ยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ด้วยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะชื่นใจมากๆ ถ้าหากว่าไม่ค่อยแบบ อวดโลกโซเชียลอะไรมากนะคะ นั่น High Priestess ขึ้นมา โอ้ย เอฟคิดว่าจริงนะคะ High Priestess ในเรือนที่ 9 ค่ะ คุณจะเจริญรุ่งเรืองมาก ถ้าคุณรู้วิธีการ ถ่อมตัวหรือ วิเวก เก็บงำรายได้ เก็บงำความมั่งคั่ง รวยแบบเงียบๆ จะเจริญ จะยิ่งมีหนทางแห่งความเจริญ จะยิ่งมีหนทางแห่งความก้าวหน้า มีไอเดียอะไรบรรเจิด มีความคิดอะไรบรรเจิด ลุยทำโดยไม่ต้องแบบ นำเสนอต่อผู้ใดสื่อสารให้เพื่อนฝูง ไม่ต้องสื่อสารให้เพื่อนฝูงรู้ ยิ่งจะมีแต่ความเจริญนะคะ แล้วก็ไม่ตอบโต้ถ้าหากผู้ใด มองในแง่ร้ายจะได้ดีมากเลยค่ะ8ถ้วยในเรือนที่ 10 มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แต่เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ บางท่านอาจจะได้อบรมสัมมนาเดินทางเพราะว่าเรื่องงานหรือว่าไปตรวจงานนะคะ อาจจะได้เดินทางมากขึ้นชีพจรลงเท้า หรืออาจจะแปลว่า จบจ็อบเดิมๆและได้งานใหม่ได้โครงการใหม่ได้จ็อบใหม่เข้ามาก็ได้ค่ะนะคะ8ถ้วยแปลว่าการเดินหันหลัง การปลดล็อก move on ออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่นะคะบางท่านอาจจะทำงานอะไรอยู่แล้วไม่ให้ผลกำไรไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่คู่ควรคุณก็อาจจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นทำงานใหม่อย่างนั้นก็ได้นะคะแต่ยังไงยังไงคุณก็จะต้องมีงานรองรับนะคะแล้วเป็นงานที่พาความเจริญมาให้คุณอย่างแน่นอน บางท่านถ้าหากไม่ใช่เรื่องของงานนะคะก็จะแปลเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าบุคคลบางจำพวกที่ มักจะขอความช่วยเหลือมักจะ ทำให้คุณต้องคอยแบบรับผิดชอบสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ภาระของคุณในเรื่องงานคุณจะปฏิเสธเป็นคุณจะเก่งและในการสร้างขอบเขตของตัวเองเพื่อเข้าสู่เส้นทางของความสุขนะคะเฮ้ย The Devil จริงๆแล้วไพ่ The Devil คือไพ่ของโชคลาภที่ดึงดูดมาได้อย่างง่ายดายและไพ่ของการกอบโกยไพ่ของการอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะ คุณจะมีลาภผลมาถึงตัวเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นดาวลาภผลเป็นดาวโชคลาภที่มากุมดวงชะตาลาภผลใหญ่จะมาถึงตัวนะคะและ เวลาที่คุณนั้นน่ะ สร้างสรรค์อะไรได้จะมีคนโลภ จะมีคนโลภมากอยากจะได้ทรัพยากรอยากจะได้ โชคลาภที่คุณได้มาเหมือนกันและอาจจะแบบอยากเข้าหาเพื่อให้คุณแบ่งปันผลประโยชน์เพื่อให้คุณนั้นเอื้ออำนวยเกี่ยวกับผลประโยชน์เหล่านั้นด้วยก็ได้เนี่ยแหละคือเหตุผลที่คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับ เพื่อนพ้องนะคะเรือนที่11บางครั้งแปลว่าเพื่อนพ้องแปลว่า เหล่าคนในสังคมแวดวงเดียวกันอย่างนั้นนะคะ ที่คุณได้ลาภผลเมื่อใด คนเหล่านี้ก็จะพุ่งเข้าหาหรือคนเหล่านี้ก็จะ อยาก รับการช่วยเหลืออยากรับการส่งเสริมอยากรับการ แบ่งสรรปันส่วนอะไรทั้งๆที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเหนื่อยที่จะเกื้อกูลคุณมาก่อนนะคะคุณจะได้รับผลประโยชน์มากมายแล้วก็มีผู้ที่อยากจะช่วยใช้ทรัพยากรนี้ของคุณนะคะ The Emperor ไพ่จักรพรรดิขึ้นมาในเรือนที่12ค่ะ1ดาบ คุณจะมีคนที่คอย support สนับสนุนอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน Temperance อันนี้คืออะไรเพียร น่าจะแปลว่าบทเพลงแห่งการสรรเสริญนะคะ Queen of Pentacles ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ Queen of Cups นะคะเป็นที่รักพลังงานของชาวมีนจะได้ดีจะได้ดีมีสุขแล้วก็จะมีผู้ที่คอย support สนับสนุน หรือจะได้ลาภผลมาจากต่างถิ่นแดนไกลอย่างมากมายมีเกณฑ์โดดเด่นโด่งดังการสรรเสริญขึ้นมาบทเพลงสรรเสริญนะคะจะโดดเด่นจะโด่งดังจะ รุ่งโรจน์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์โดยที่ เนี่ยมันย้อนแย้งมากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็คือ มีตัวตนแต่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัว ได้แสดงความสามารถพิเศษพรสวรรค์ในด้านการเป็นศิลปินในด้านต่างๆ หรือความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการเยียวยาทักษะในการ ประพันธ์อะไรก็ตามแต่ทักษะในการให้แรงบันดาลใจนะคะ แต่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวเนี่ยจะโดดเด่นโด่งดังมากๆเลย ยอดศิลปินเอกกำเนิดแล้วนะคะเนี่ยมาแล้วนะคะเอฟคิดว่าใช่เลยโอ้ยขนลุกนะคะ พลังงานของ ชาวมีนนะคะ จะก้าวหน้าแล้วก็จะรุ่งเรืองอย่างแน่นอนแล้วลาภผลก็จะมาเต็ม ถ้าหากว่า แสดงออกเรื่องส่วนตัวมากบางทีคนหา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบ เขาเรียกว่าเจาะ ขุดคุ้ยอะไรแบบนั้นนะคะ และบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณเดือดร้อนใจในภายหลังนะคะ หรือบางทีคุณไม่ใช่คนที่จะเป็นดารา คุณไม่ใช่คนที่จะเป็น นักร้องศิลปินไอดอลหรืออินฟลูเอนเซอร์นะคะ แต่ว่า คุณแค่มีเพื่อนในโลกออนไลน์ในโซเชียลคนก็แบบ คอยจับจ้องอยู่ดีนั่นแหละนะคะ อาจจะมีภาวะที่ว่าคุณแบบหงุดหงิดใจ คุณก็เลยรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ดีที่สุด สว่าง สันติสุข สันโดษ วิเวก สบายนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณก็เลยตัดสินใจอย่างเชี่ยวชาญ อันนี้คือความเป็นผู้ใหญ่อย่างยิ่ง แล้วทำให้คุณมีความสุข ผาสุกร่มเย็นนะคะ แล้วร่ำรวยแน่นอน ราชินีถือเหรียญไพ่จักรพรรดินะคะ โอ้สวยค่ะ พลังงานของชาว ลัคนาราศีมีนก็เลยเป็นด้วยชะนี้นะคะ <laughs> เป็นชะนี้แหละนะคะ เราไปดูไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ สวยไหมคะพี่ๆเพื่อนๆไพ่เขาแบบสวยมากเลยนะคะ ตกแต่งไพ่ให้งดงามก่อน นี่ ไปดูไพ่ Oracle กันค่ะ เรามา เปิดไพ่ Oracle กันนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของชาวลัคนาราศีมีน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ Transformation The Loving Woman การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่จะพาคุณเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รัก Letting go การปลดปล่อยตัวเอง Angel of the Four Direction นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองและส่งเสริม True Love ก็มา รักแท้ ใครที่โสดอยู่แน่นอนจะมีคนเข้ามาติดคุณ Stuck Energy Stuck with you นะคะ แบบติดไม่ไปไหนเลยนะคะ แต่ว่า ต้อง ไม่รีบ ไม่ต้องรีบในการแบบ ออกสื่อ จริงๆ พี่ๆ เพื่อนๆครับ มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ถ้าเกิดว่า ไม่มีปัญหาอะไร แต่บางทีมันเป็นกับดวง ก็เป็นการโทษดาวโทษดวงเกินไป แต่ว่าบางท่านน่ะ ก็คือ เอฟก็จะต้องอธิบายโดยละเอียดว่า วิบาก การอ่านดวงคือการอ่านวิบาก คือการอ่านจุดที่คุณอาจจะได้รับตั้งรับนะคะ ซึ่งมีความน่าจะเป็นอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งบางท่านเมื่อพระเสาร์มากุมรักนะคะ ตามวิบากแล้วอาจจะเคยแบบ สมัยเมื่อร้อยล้านชาติที่แล้วอาจจะเคยแบบ เป็นป้าข้างบ้าน พี่ๆเพื่อนๆตลกตลกพูดขำๆนะคะ เป็นป้าข้างบ้านที่ ลูกคนนั้นลูกคนนี้แบบมีชีวิตคู่อย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็แบบนินทาอะไรแบบนี้นะคะ และนี่แหละเขาย้อนวนกลับมาจากร้อยล้านชาติที่แล้วพระเสาร์มาถึงตัวนะคะ พอพระเสาร์มาถึงตัว ถ้าหากว่าคุณนั้นน่ะ ไม่แบบ ไม่สันโดษ ไม่ปลีกวิเวก และไม่คบหาแบบเงียบๆสบายใจสบายใจ ยิ่งคุณอยู่ในชะตาชีวิตที่กำลังจะพุ่งทะยานแล้วมีคนได้มองเห็นชีวิตของคุณเยอะ คุณเคยเป็นป้าข้างบ้านของใครบ้าง เขาก็จะมารุมเลยอย่างนั้นน่ะนะคะ เนี่ยแหละอาการที่เอฟจะอธิบายได้แบบชัดเจนอย่างที่สุดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ และ แต่ว่าความรักครั้งนี้จะมั่นคง แล้วคุณจะเจอความรักที่ใช่แน่นอนที่จะอยู่ไม่ไปไหนและเป็นรักแท้แน่แน่แท้แน่นอนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ถ้าหากว่ามีประตูบานหนึ่งปิด ความสัมพันธ์ใดที่ไม่ใช่ นั่นก็เพราะว่าคุณได้เรียนรู้สิ่งที่มีเหตุและปัจจัยที่จะต้องเติบโตครบแล้ว คู่แท้ของคุณรออยู่ รักแท้ของคุณรออยู่ คนที่ใช่ ของคุณรออยู่แล้ว และจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณในทุกๆด้าน แต่คุณอาจจะได้บทเรียนจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อมาสร้างความสัมพันธ์ที่ใช่ในครั้งนี้ให้ยั่งยืนมั่นคง ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน คุณอาจจะยอมปล่อยวาง เขาเรียกว่าความรู้สึกที่ถือศักดิ์ศรีอะไรบางอย่างว่า จะต้องออกสื่อจะต้องอะไรต้องยอมปล่อยวางเรื่องนี้ไปแล้วคบกันอย่างลึกซึ้งเงียบๆมีความสุขเบิกบานก็มีความสุขดีนะคะแล้วก็เป็นคู่กันที่จะผูกมัดมั่นคงนั่นแหละนะคะแต่ว่าคุณอาจจะเป็นยอดศิลปินอินฟลูเอนเซอร์คุณอาจจะเป็นดาราอะไรแบบนี้นะคะที่ ไม่อยากให้ใครแบบเข้ามาวุ่นวายเรื่องส่วนตัวนะคะนั่นเองก็เลยต้องยอมปล่อยวางว่าได้สิ่งนี้แม้จะเสียแบบความรู้สึกว่าอยากเลิฟเบิร์ดน่ะออกสื่ออวดความรักน่ะก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าอย่างนั้นก็ปลดล็อกเรื่องนี้ไปมีความสุขเท่านี้ก็ดีพอนะคะอาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้เนี่ยไงกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งรักแท้ที่แท้จริงนะคะ จะเจอผู้ที่จะอยู่กับคุณนะคะแล้วก็ติดคุณมีความสุขร่วมกันนะคะ แล้วก็ จะครองรักยาวนานนะคะ ยั่งยืน เราไปดูไพ่พรหมชาติกันค่ะ เดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีน จะพบเจอกับสถานการณ์ใดอีกคะ มัชฌิมา ความพอดีอ่ะคือรู้หลักความพอดีนะคะมีความรักมีความสัมพันธ์พ่อแม่เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดสนิทสนมรู้ และนี่แหละพอดีพอดีอยู่ตรงกลางปานกลางหลักมัชฌิมานะคะหรือจะรุ่งโรจน์จะรุ่งเรืองจะก้าวหน้าถ่อมตนไม่ค่อยสื่อ ออกสื่อนะคะไม่ค่อยแสดงออกถึง ความมั่งคั่งของตัวเองรวยเงียบๆร่ำรวยมั่งคั่งกอบโกยทรัพย์โดยที่ไม่เรียกไม่ดึงดูดคนที่แบบจะเอาเปรียบเข้ามานะคะรู้หลักความพอดีว่าตัวเองโชคดีในเรื่องนั้นในเรื่องนี้แล้วก็ตัวเองจะได้แคล้วคลาดจากการมีศัตรูมากพี่ๆเพื่อนๆแล้วไพ่ก็ออกมาตรงประเด็นมากเลยว่าคุณจะรู้หลักการพอดีที่จะทำให้ตัวเองร่มเย็นเป็นสุข สมโนฤกษ์สงบเรียบร้อยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะแล้วก็จะปลอดศัตรูจะปราศจากจากการที่ถูกผู้อื่นว่าร้ายนะคะเพราะว่ามีความกาลีอยู่คือคนที่ล้มเหลวในโลกใบนี้คนที่เจอกับสถานการณ์ทุกข์เป็นจำนวนมากนะคะบนโลกใบนี้คนที่เจอกับสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งหวังเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นอาจจะมีผู้ที่เป็นกาลีหรือเป็นเคราะห์เป็นเจ้ากรรมที่จ้อง ที่ตัวเองพอตัวเองไม่พอใจก็เลยจ้องจะพ่นพลังงานพิษใส่ใครก็ได้ที่ตัวเองสามารถจะทำเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะคะคุณจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ตัวเองนั้น ร่ำรวย สร้างหลักแหล่ง บ้านที่ดิน บางคนมีข่าวดีเรื่องบ้านเรื่องการแต่งงาน พิธีมงคลสมรสในช่วงเวลากรกฎาคม หรืออาจจะพูดคุยตกลง หาฤกษ์หายาม ลงหลักปักฐาน ตั้งภูมิลำเนาของตัวเอง หาหลักแหล่งที่ดิน สร้างสรรค์ บ้านช่องเรือนชาน มีรถอะไรของตัวเอง มีทรัพย์สินของตัวเองก็เป็นไปได้ บางคนจะได้งานที่ทำให้ตัวเองมีบ้าน มีรถ มีแบบโภคทรัพย์มากขึ้นนะคะ ราหูนี่แหละ ถ้าหากว่าคุณรู้หลักวิชาหลบราหูวินาศที่เป็นเกษตราธิบดีด้วยหลักของมัชฌิมานะคะ ทางสายกลางถ่อมตนแล้วก็วิเวกสันโดษ คุณจะปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยไฟลุกลาม นะคะ ถ้าหากว่าแบบ ปล่อยวางเรื่องนี้ลงไม่ได้ อยากสื่อ อยากอวด อยากอะไร เขาจะมา คุณจะอาจจะเรียกความร้อนอกร้อนใจเข้ามาต้องเนี่ยระวังความวุ่นวายร้อนใจหรือว่า จะโดนสกัดดาวรุ่ง ถ้าทำได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลและคุ้มครอง เนี่ยแหละคือดวงชะตาของชาวมีนได้ดีนะคะ ได้ดีแล้วก็ตรงหลักที่ชาวมีนเป็นที่แท้จริง ทำไมชาวมีนถึงต้องเจอการสกัดดาวรุ่งเยอะแท้ เพราะว่าคุณเกิดเป็นชาวมีน ซึ่งเป็นภพเรือนวินาศของดวงเมืองดวงโลกที่เป็นภพเรือนของหลักมัชฌิมานะคะ หลักของการไม่แบบไม่พูดมาก ไม่ <laughs> คุณอาจจะพูดสนุกสนานก็ได้ แต่ว่าเรื่องราวของความสำเร็จต้องหยั่งเชิงผู้คนว่าเขาจะรู้สึกดี เขาจะชื่นชมด้วยไหม หรือเขาจะรู้สึกเดือดร้อน อิจฉาริษยารำคาญใจอะไร เพราะว่าเขาเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับเรา อะไรแบบนั้นนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ความเป็นมีนที่เที่ยงแท้แล้วรุ่งเรืองอย่างยิ่ง แล้วคุณจะเจอกับคู่แท้คู่ครอง ที่เซ็นสัญญาตกลงร่วมกันที่จะลงหลักปักฐานมั่นคงยั่งยืนอย่างแน่แท้ ใครที่โสดก็จะพบคู่ ใครที่ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ก็จะเจอคู่แท้ ใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีบ้านมีรถ วางแผนเรื่องการลงหลักปักฐานเปิดตัวธุรกิจทำธุรกิจร่วมกันทำสัญญาอะไรบางอย่างที่จะมีบ้าน มีทรัพยากรใหญ่ๆร่วมกัน นี่คือลาภผลที่จะได้อย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวมีน จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวมีนทุกท่านมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย